สวัสดีครับ ขอเสนอ Weekly Gold Video นะครับ ผม don schellenberg พูด วันนี้เป็นวันที่ สิบ เดือนตุลาปี สองพันสิบห้า ราคาที่เขาเรียกว่า London Fix วันศุกร์ที่ลอนดอนนะครับ เป็นราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็ ห้าสิบห้า เซนต์ ส่วน Chicago Mercantile นะครับ ซึ่งเป็นตลาดล่วงหน้าใหญ่ที่สุด แล้วดูเรื่องทองนะครับ ราคาล่าสุดของเขาวันศุกร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง แล้วก็ สามสิบ เซนต์ อาทิตย์นี้ผมต้องเปลี่ยนกราฟนะครับ เพราะว่ากราฟที่ใช้ประจำมีปัญหาที่รู้สึกว่า Data ไม่ครบนะครับ เฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ Volume แต่อันนี้ก็ใช้แทนได้นะครับ เพราะว่าใกล้เคียงมากๆเลย ใช้ได้ ข้างขวาสุดนะครับ ก็มีกรอบสี่เหลี่ยม ซึ่งได้แก่การเคลื่อนไหวของทองภายในอาทิตย์อาทิตย์นี้นะครับ จากล่างสุดไปถึงสูงสุดนะครับ แล้วก็มีระดับต่างๆ ซึ่งเป็นแนวรับแนวต้านของเราที่สำคัญแล้วก็อยู่ในเขตใกล้เคียงกับราคาปัจจุบัน Trading Range อาทิตย์นี้ ยี่สิบเก้า เหรียญ หกสิบเอ็ด เซนต์พอสมควรนะครับที่หากำไรได้ หลายคนคงได้มาแล้วนะครับ โลของอาทิตย์นี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ หนึ่ง เซนต์ สูงสุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ หกสิบสอง เซนต์ ราคาปิดวันศุกร์มีความมีส่วนต่างกับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอยู่ในทางบวก สิบสี่ เหรียญ เจ็ดสิบ เซนต์ ดูบทวิเคราะห์ของเรานะครับ ประการแรกก็จะอ้างถึงเรื่องที่เราได้พูดในวิดีโอเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ลอกออกมาบอกว่า รูปแบบของราคาเนี่ยที่ใหญ่ๆหน่อยนะครับ รวมทั้งแท่งเทียนวันเดียวที่เกิดขึ้นวันศุกร์นะครับ แสดงว่าตลาดก็อยู่ในลักษณะบูลนะ ก็เขียนต่อไปอีกนะครับว่าอาจจะมีคนเก็งกำไรหรือถอนกำไรจากตลาดในต้นสัปดาห์ แต่ในที่สุดราคาน่าจะขึ้นต่อเนื่องนะฮะ เนื่องจากว่ามีบูลนะครับในตลาดเนี่ย เขียนต่อไปบอกว่าถ้าและเมื่อไหร่มีราคาปิด daily สูงกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย หกสิบสาม ซึ่งยังเป็นเขตแนวต้านแข็งแรง ถ้ามันขึ้นเกินกว่านั้น ราคาน่าจะไปสู่เป้าที่สูงกว่านั้นนะครับ เอาละครับ ความจริงที่เกิดขึ้น ดูในหน้าต่อไปเรียกว่า observation นะครับ วันจันทร์ ตลาดขึ้นและลงวันเดียวกัน โดยไม่มีทิศทางที่แน่นอนนะวันอังคารราคาขึ้นสูง ไม่ไม่ใช่สูงมากแต่ว่าขึ้น rally หน่อยนะครับ แล้ววันพุธวันพฤหัสไปข้างๆอีกนะครับ พอถึงวันศุกร์ตลาดขึ้นไปอีก ไปทดสอบเขตแนวต้านระดับหนึ่งของเรา แล้วก็มีราคาปิดใกล้ๆไฮของวันนั้นด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็มันชัดเจนว่ามันต่อเนื่องที่เราได้พูดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ว่าเป็น bull เหมือนกับที่เราทำนายไว้นะครับนะครับ ต่อไป outlook ของเรา ราคาปิดแข็งแรงวันศุกร์นะครับ คงแสดงว่าตลาดก็ยังอยู่ในลักษณะ bull หลักฐานที่เพิ่มเติมกว่านั้นนะครับ ก็คือดูแท่งสัปดาห์ เมื่อกี้เราดูวันศุกร์นะครับ แต่ดูแท่งสัปดาห์ของอาทิตย์ที่แล้วเป็น bullish hammer นะครับเพราะนั้นเป็นลักษณะ bull แล้วก็ของอาทิตย์นี้เป็น bull นะแท่งแท่งของสัปดาห์ ทั้งหมดนี้แสดงว่าน่าจะเป็นลักษณะ bull แต่ก็มีข้อเท็จจริงในทางลบด้วยเหมือนกันนะครับ ในทางลบเราเห็นว่าราคาไม่สามารถที่จะทะลุเกินกว่าแนวต้านที่เราระบุไว้เอาละครับ จะขึ้นหรือจะลง เราต้องคอยดูนะครับ ในความเห็นของผมมันน่าจะขึ้นไปได้อีกน้อยนึง แต่อาจจะยุติลงโดยไม่ทะลุอย่างแข็งแรง ยังไงก็ตาม เดี๋ยวนี้เรารู้เขตต่างๆที่เราควรจะคอยดูนะครับ ถ้าราคาปิดสูงกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม สำคัญเท่ากันถ้าสูงกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คงเป็นหลักฐานพอที่จะเห็นความน่าจะเป็นไปได้ว่าราลี่จะขึ้นไปอีกนะครับ แต่ทว่าถ้าหากว่าตลาดไม่สามารถที่จะเข็นราคาสูงกว่าเส้นแนวต้านของเรานะครับ คงจะมีตลาดไปข้างๆ ในที่สุดเป็นไปได้นะครับ ที่จะลงไปทดสอบเขต หนึ่งพันหนึ่งร้อย อีกวาระหนึ่ง อาทิตย์นี้เนื่องจากว่ายังไม่สามารถที่จะขึ้นเกินกว่า อาร์ หนึ่ง นะครับ รูปแบบทั้งหมดถ้าย้อนกลับไปเป็นเดือนเดือนนะครับ บอกว่าถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวที่แข็งแรงภายในเร็วๆนี้นะครับ ตลาดก็ลงไปได้เหมือนอย่างที่เราได้พูดเมื่อกี้ ลงท้ายนะครับ ก็ขอให้พิจารณาพวกเทคนิคนะครับ รวมทั้ง Bollinger อาทิตย์นี้ถ้าย้อนกลับไปดู Daily นะครับ ก็จะเห็นว่า Bollinger นะฮะ ตามหลักมันก็สามารถที่จะเป็นกรอบของราคาประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในบางเวลานะฮะ มันก็จะทะลุเส้นของ Bollinger ซึ่งบางครั้งมันก็ทำแต่ว่าหลายอาทิตย์แล้วนะครับ Daily มันไม่ได้เกินกว่านั้น เอาละครับ Volume ไม่ได้ให้ดูใน Indicator นะครับ แต่อาทิตย์นี้เฉพาะวันศุกร์นะครับ มีหนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้า และก็เก้าร้อยยี่สิบห้าสัญญานะฮะ ถ้าพูดถึง Volume Weekly นะฮะอาทิตย์นี้ยังไม่ไม่มีนะครับ พูดถึงการเคลื่อนไหวก็ไหลแต่ high ถึง low ไอ low ถึง high นะครับ แน่นอนที่สุดมีสัญญาณที่ชัดเจน และผมแนะนำถ้าดูไม่ใช่ weekly นะครับ ไม่ใช่ daily ดูทั้งสองอย่างนะครับ แต่ในที่สุดลงไปที่กราฟที่เล็กกว่า คงจะเห็นโอกาสนะครับ มี สองสาม ครั้ง ถ้าใจเย็นนะครับ ก็มีโอกาสที่จะลอง แล้วก็ได้กำไร ถ้าได้ได้กำไรที่มีสัญญาณชัดๆนะครับ มีโอกาสที่จะได้กำไรประมาณ สองพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐต่อหนึ่งสัญญา ไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ ขอให้โชคดีด้วยนะครับ สวัสดีครับ